ดีจ้าทุกคนมื้อนี้ดาสิพามาเฮ็ดนี่แหม่ อาหารเช้าจ้า อาหารเช้า ไอ้นี่เป็นไอ อาหารเช้าง่ายๆ กินกับกาแฟเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือไอซินิมอนโรลจ้ะ ดาซื้อสำเร็จรูปมาจ้ะ ไอ้หลายๆคนอาจสิเคยกินเนาะ โดยเฉพาะ เมื่อวานนี่ดาเฮ็ดคลิปเห็ดเนี่ย อันเราโทรศัพท์ดามันบอกว่า memory เต็ม ดาอุตส่าห์ไออัปโหลดแล้วเนาะจ้ะเนาะไอแบบว่าไอ อีหยังก่อนละเพิ่นเอิ้นตัดต่อวิดีโออึ๊บ ตัดต่อแล้วแล้วอัปโหลดบ่ได้จ้ะ บอกว่าอัน memory เต็มว่าซั่นก็เสียดายอุตส่าห์ไอไปเก็บเห็ดเบิดแล้วมื้อนี้สิไปเก็บไสบุวะ แล้ววิดีโอดาบ่ได้เสียบไฟนำนี่แหละจ้าไอซินิมอนโรลมันก็สิมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะมันเป็นของสำเร็จแล้ว อันนี้ก็คือไอ้หน้ามันเนาะจ้ะเนาะแบบว่าเฮาเฮ็ดใกล้สิสุกแล้วเฮาก็เอาหน้าราดเนาะจ้ะเนาะหรือว่าเฮ็ดสุกแล้วก็ได้เฮาเอาหน้าราดเพราะว่าตอนที่มันสุกแล้วมันก็ยังร้อนอยู่เนาะจ้ะ ไอ อันนี้ สิมีไอ้ได้ ห้าชิ้นจ้ะห้าชิ้น ห้าชิ้นเมื่อวานนี่ดาซื้อมันได้เหรียญ99เซนต์เนาะจ้ะเนาะก็ประมาณ60 บาทจ้ะการวางขนมก็วางแบบนี้ละจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ ดาดาดา แบบนี้ละจ้ะ ได้ห้าชิ้นพอดี เขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้วไอ้มันก็ง่ายบางคนเพิ่นก็มาเฮ็ดเองเนาะแต่ว่าอันดาเอาความง่ายจ้ะแต่ดาล้างมือแป๊บนึง ช่วงนี้ครัวดาก็ค่อนข้างสกปรกอยู่จ้ะเพราะว่าดา ติดคุณยูเนาะจ้ะเนาะดาติดคุณยูเราบ่มีเวลาให้หยังเลย เวลาทุ่มให้แต่คุณยูเบิด กะ เลยไอ้ละหลวมหน้าที่ความเป็นแม่บ้านจ้ะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเคร่งเครียดกับคุณยู <laughs> ก็คือหลายๆคนก็คือสิเป็นคือกัน เพื่อนๆใน จ้าเสร็จออกมาหน้าตาจะเป็นจังซี่จ้า เดี๋ยวดาอันสิเอา ไอ้มาแต่งหน้าเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวย้ายมาตัวนี้ก่อนจ้ะ
บ้านพี่แพรวานี่สาวราพากินแพรวานี่ก็มีหนังขายยานะคะทุกคนไปดูบ้านได้นะคะบ้านพี่แพรวา
ส
พี่เจเลวันนี้พี่เจเลขึ้นไหมพี่เจเลวันนี้ขึ้นไหม
จ้ะ
หรือว่าลงไปไหนลงแล้วหรือว่ายังไงวันไม่ทันก็จะไปย้อนหลังให้นะพี่เจเลนะ
แล้วก็นี้เนี่ยเจ้าเนาะจะเอานี่ แต่งหน้าจ้ะ
พี่เจเลก็บอกว่ายายแก้วสวัสดีค่ะนะคะพี่ยายแก้วก็บอกว่าพี่เจเลสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็ พี่แพรวาก็บอกว่าพี่ยายแก้วดีจ้านะคะเจเลบอกว่า
แต่งหน้าเลยจ้ะแต่ว่าดาเป็นคนบ่มักหวานดาสิใส่อันแค่2ชิ้นให้แฟนเนาะจ้ะเนาะอันแต่งหน้านี่
ยายแก้ว ลง เลย มาดูเพื่อนอีที ลงไปแล้วฮ่าฮ่า
ดาบ่มักแต่งหน้าจ้ะ
คุณวุฒิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวุฒิ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่น้อง เสียงประดับมาแล้วพี่น้องได้ยินว่าเสียงประดับมาแล้วมาแล้วพี่น้อง ก็คือว่าเป็นตะยานแท้บัดนี้ ก็บอกว่าสวัสดีครับพี่น้องและเจ้าบ้านนะคะสวัสดีกันเช่นกันค่ะวุฒิคุณวุฒิวุฒิก็คือลุยดะหนุ่มอีสานใต้นะคะพี่หมอนทองก็สู้ๆนะคะพี่เจเรก็บอกไม่ขึ้นครับผมเมื่อวานขึ้นไปแล้วครับเมื่อวานขึ้นไปแล้ว อยู่ทันพี่เจเรไหม อยู่ก็จำไม่ได้อยู่ไปหลายบ้านอีกเลยจำไม่ได้นะว่าอยู่ไปบ้านไหน ไปบ้านไหนนะคะ พี่เจเรก็บอกว่าเว้นวันครับนะคะพี่แมนก็ขอตัวก่อนนะครับน้องอี๋จ้าพี่แมนขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยค่ะพี่แมนพี่การพี่การสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่การโมโกมาแล้วนี่คือพี่การชุติมานะคะนี่ก็มีหนังขายาแล้วทุกคนไปดูได้นะคะ
จ้าจะได้แบบนี้
พี่การชุติมาค่ะ
เดี๋ยวดาจะย้ายนะจ้ะย้ายมาใส่จานเนาะจ้ะเนาะ
พี่นาดีก็เริ่ มนะคะพี่นาดี แรกเลยค่ะจะมี
แต่ว่าฮ้อนเด้อจ้ะยังฮ้อนอยู่
ค่ะพี่แมนอู้กำลังบวชให้ขอบคุณพี่แมนค่ะยายแก้วก็ตกเวทีค่ะเน็ตหลุดหัวเราะนะคะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเป็นเรื่องธรรมดา อยู่นะตกทุกวันแต่ก่อนนะตกทุกวันนะคะจนว่าจะย้ายเครือข่ายแล้วนะคะ มันไม่ไหวแล้วมันตกทุกวัน น้องวัดกับน้ำนะคะพี่เจเรก็สวัสดีค่ะนะคะแล้วก็การบอกว่าพี่เจเรสวัสดีจ้าน้องวัดวันนี้ก็ไอ้น้องวัดก็ลงนะลงก็ไม่บอกพี่แล้ววันนี้นะ พี่แพรวาก็เริ่ม 57ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่แพรวาพี่นาดีก็ยายแก้วเริ่มนะคะพี่เจเรก็
จ้ะ ดาสิใส่นี่เนาะจ้ะเนาะ
อ้าวยายแก้วงั้นขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ครับนะคะยายแก้วก็บอกว่าพี่โซนาดีสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็น้องวัดก็สวัสดีครับฮักฮักฮักไอ้บ้าไอ้เจเรนะคะการก็บอกว่าคุณฮักกินสวัสดีจ้านะคะแล้วก็พี่เจเรก็บอกว่าสวัสดีครับโมโกนะคะพี่นาดีก็บอกว่าเจเรเริ่มนะคะ คุณวุฒิก็บอกว่าพี่น้องสวัสดีเหมือนกันนะคะ
อันสอ งก้อนนี่ของไอ้ของดาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก้อนนี่ดาจะกินเดี๋ยวนี้กับกาแฟแต่ว่าสามก้อนนี่ดาใส่หน้าแต่งหน้า
วุฒินะคะพี่ยายแก้วก็บอกว่า โมโกสวัสดีค่ะโมโกก็คือพี่
ไอ้เพราะว่าแฟนเพิ่นมักแต่ว่าดาบ่มักจ้ะ
ไอ ชื่อ พี่ก็จำชื่อช่องไม่ได้เนาะชุติมาการชาแนล ประมาณนี้นะคะพี่นะฉายาเลยนะคะไปดูได้นะคะทุกคนแล้วก็พี่เจเรบอกว่าสวัสดีครับน้องวัดนะคะ พี่การก็บอกว่าพี่ยายแก้วสวัสดีจ้านะคะพี่ลำดีก็คนฮักสินดีจ้า
ตอนนี้ก็ได้แล้วจ้ะมีกาแฟจ้ะ กาแฟเนาะเติมกาแฟจักหน่อยง่ายๆสไตล์ไอ้ ดาจ้ะ นี่คือน้ำบักนาวกับไอ้ น้ำผึ้งเนาะจ้ะเนาะแล้วคือน้ำชานี่ดาก็จะผสมกันลงไปจ้ะ ผสมลงไปแก้วเดียวกันสำหรับน้ำชาเป็นชาน้ำมะนาวเนาะจ้ะเนาะชามะนาวใส่นมเนาะจ้ะอังกฤษเอ้ยภาษาจีนเพิ่นเอิ้นเหลงมุ้งชาจ้ะ บัดแต่นี่ดาก็สิตั้งท่าไปขึ้นเวทีแล้วล่ะจ้ะ ดาเฮ็ดคลิปวิดีโอสั้นๆนี่เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะจ้ะเนาะการอาหารเช้าง่ายๆที่เขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้วก็ช่วยให้ชีวิตของเฮาง่ายขึ้นจ้ะ ไอ สำหรับวิดีโอนี่ก็ขอขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้ะเด้อที่เบิ่งที่ช่วยไอ้เบิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาในเด้อจ้ะอันกล้องดาว่างมันนั่นตกลงแม่จ้ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อทุกผู้ทุกคนบ่ดีขึ้นนึงจ้า ดีจ้าทุกคนมื้อนี้ดาสิพาไปเฮ็ดนี่แม่ อาหารเช้าจ้าอาหารเช้าไอ้นี่เป็นไอ อาหารเช้าง่ายๆกินกับกาแฟเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือไอ ชินิม่อลโรลจ้ะบ่ได้เต็มว่าซั่นก็เสียดายอุตส่าห์ไอไปเก็บเห็ดเบิดแล้วมื้อนี้สิไปเก็บใส่บุวะ เราวิดีโอดาบ่ได้เสียบไฟนำนี่แหละจ้ะไอซินิม่อลโรลมันก็สิมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะมันเป็นของสำเร็จแล้วอันนี้ก็คือไอ้นามันเนาะจ้ะเนาะแบบว่าเฮาเฮ็ดไก่สิสุกแล้วเฮาก็เอานาราดเนาะจ้ะเนาะหรือว่าเฮ็ดสุกแล้วก็ได้เฮาเอานาราดเพราะว่าตอนที่มันสุกแล้วมันก็ยังร้อนอยู่เนาะจ้ะ ไอ อันนี้ สิมีไอ้ได้5 ชิ้นจ้ะ5 ชิ้น 5 ชิ้นเมื่อวานนี่ดาซื้อมันได้เหรียญ99 เส้นเนาะจ้ะเนาะก็ประมาณ60 บาทจ้ะการว่างขนมก็ว่างแบบนี้ละจ้ะ เห็นเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้ละจ้ะ มันก็ง่ายบางคนเพิ่นก็มาเฮ็ดเองเนาะแต่ว่าอันดาเอาความง่ายจ้ะนี่ค่อนข้างจะเคร่งเครียดกับผู้อยู่ <laughs> ก็คือหลายๆคนก็คือสิเป็นคือกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวดาเอาขยะทิ้งจ้ะ
วุฒิกับพี่สิริกันดานะคะ สู้ๆค่ะคุณบ่าววุฒิ